กลับมาเรื่องเดิม เพราะมันคือธรรมชาติครับ มาผมไม่แน่ใจใครถามที่คำถามที่บอกว่าเพื่อนของเขาผอมมากแขนขาดูเล็กดูไม่ healthy ประเด็นแรกก่อนครับ คำว่าดูไม่ healthy สรุปเขา healthy หรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่เราเราชอบเข้าใจผิดคือ ถ้าภาษาไทยคือคำว่าแข็งแรง กับคำว่าสุขภาพดี ถ้าฝรั่งภาษาอังกฤษ strong กับ health คนละเรื่องนะครับ แยกประเด็น แข็งแรงคือคุณสามารถยกของหนึ่งร้อยกิโลแบบชิวๆแต่คุณสามารถเป็นเบาหวานได้นะ ช่างฟังดีๆแต่ถ้าคุณสุขภาพดี คุณไม่สามารถยกของร้อยกิโลได้ แต่คุณไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แยกกันนะครับ แต่ถามว่า healthy กับ strong ไปด้วยกันได้ไหมไปได้แต่มันคนละทางเข้าใจความหมายผมนะ มันอยู่คนละเส้นทางแต่มันวิ่งขนานไปด้วยกันได้ คือคุณสามารถมีทั้ง health ทั้ง strong อยู่ในตัวคนเดียวได้ แต่การที่คุณ strong ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องได้ health เสมอไปเพราะเส้นทาง health ก็จะมีวิธีหนึ่ง เส้นทาง strong ก็เป็นวิธีหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าเนี่ย คุณเล่นกล้ามนะแล้วคุณจะกินอะไรก็ได้กิน junk food อะไรก็ได้ผิดนะครับ เพราะถ้าคุณกิน junk food สุดท้ายคุณก็จะเจออาหารแปรรูปแล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็นเบาหวาน เบาหวานในร่างที่เป็นแบบเขาเรียกเลยนะ เบาหวานในร่างที่ดูเหมือนแข็งแรง ฟังดีๆเพราะเขาแข็งแรงเขาไม่ได้ healthy คนที่ health ก็คือเจาะผลเลือดออกมาแล้วแล้วดี ไม่เจ็บไม่ป่วยแต่แค่เขาไม่มีกล้ามเนื้อเขาไม่ได้ออกพูดง่ายๆเขาไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เขา healthy ไงแต่เขาไม่ได้ต้องการมีกล้ามไง เพราะฉะนั้นการที่เราดูแค่ภาพลักษณ์ว่าแขนขาลีบเล็กแล้วจะบอกว่าไม่ health บอกไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ว่าหนึ่งเขาเจ็บออดๆแอดๆไหม สองก็คือ นั่นแหละคืออย่าไปคิดว่าเขาต้องมีเรี่ยวมีแรงเสมอไปคนที่ healthy แต่ถ้าเกิดเขา healthy แล้วเขาไปออกกำลังกายยก weight resistance ทำ HIIT เขาจะได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าวันนี้เขาไม่อยากเขาแบบ ดูแลตัวเองอะแต่ chill นึกออกว่าคือไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเยอะแยะเขาก็อาจจะดูผอมๆแต่ ถ้าผอมแล้วค่อนข้างสะออกใส่อันนั้นใช่อันนั้นอาจจะเป็นขาดสารอาหารอันนี้จะเป็นอีกประเด็นเห็นภาพนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราดูแค่ภาพลักษณ์อย่างเดียวไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกเราชอบติดร่างกายอะไรสุขภาพแข็งแรงพอเราพูดคำนี้แล้วมันรวมถึงคำว่า healthy ไงทั้งที่จริงคำว่าแข็งแรงคือมัน strong เห็นภาพยังเพราะฉะนั้นเขาจะบอกเราก็เลยติดจากไอ้คำพูดเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นคำแบบบ้าๆบอๆที่ว่าอะไร ไปเล่นกล้ามสิแล้วเดี๋ยวร่างกายจะแข็งร่างกายคือคำพูดอะถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะมันคือ make you strong มันไม่ได้ make you healthy นะ make you strong เห็นภาพยัง เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกสองคำนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เคสที่บอกว่าเขาดูไม่ได้ healthy ให้ไปดูผลเลือดเขาก่อน ดูว่าเขาเจ็บออดแอดไหม ถ้าไม่ ไม่ใช่ แค่เขาไม่มีกล้าม แค่เขาไม่มีกล้าม แล้วย้ำอีกครั้ง คุณอย่าคิดว่าคนที่มีกล้ามแล้วจะ healthy เสมอไป ฟังดีๆนะเสมอไปหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนเขาก็ทั้งทั้ง strong ทั้ง healthy แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ strong แต่ไม่ healthy ถ้าคุณไปดูในประวัติ คุณจะพบว่านักเล่นกล้ามชื่อดังหลายๆคน เสียชีวิตเพราะเป็นเบาหวาน เสียชีวิตเพราะเป็นหัวใจวาย ก็เยอะ แบกลากเครื่องบินเจ็ตได้นะเป็นเบาหวาน เห็นภาพไหมครับ แยกประเด็น เพราะอย่าไปปักปำว่าดูผอมแห้ง ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วจะไม่ healthy ไม่ไม่ strong อ่ะไม่เถียง เขาไม่ strong แน่นอนผอมๆไม่มีเรี่ยวไม่แรง แต่ถามว่า healthy ไหม เขาอาจจะ healthy นะครับ เพราะว่าแยก strong กับ healthy ออกจากกัน เพราะมันวิ่งคนละเส้น คุณ unhealthy เคยเห็นไหม คนเตะบอลในหมู่บ้านชุมชนน่ะ แม่งแดกเหล้าสูบบุหรี่อ่ะ แต่เล่นกีฬาได้วิ่งได้แบบจบอ่ะ จบแมตช์อ่ะ เห็นภาพยัง แต่คุณคิดว่าสูบบุหรี่กินเหล้าอ่ะ มันจะสุขภาพดีป่ะ สุดท้ายพวกนี้ตายตับแข็ง มะเร็งปอด ใช่ป่ะ เห็นภาพยัง แต่ถ้าคน healthy คือเขาก็ไม่อะไร แต่ถามว่าให้เขาเล่นกีฬาเขาอาจจะไม่ได้ไหว เพราะเขาไม่ได้ฝึกฝึกกล้ามเนื้อ ฝึกอะไรให้มันแข็งแรง เห็นภาพไหมแต่ถ้าคนที่ได้ทั้งหมดอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ย ถ้าเราไปดูประวัติเขา เขาก็จะทั้งดูแลตัวเอง ทั้งทางร่างกาย ทั้งการกินอะไร เห็นปะอย่างไงเขาก็สุดยอดได้ทั้งสองอย่าง มันมีตัวอย่าง แต่เราอ่ะชอบเอาเขาเรียกเอาตัดเราตัดสินอะเราชอบตัดสินจากภาพลักษณ์ เราตัดสินจากคำที่มันดูสับสน ซึ่งจริงๆต้องแยก health ก็ health strong ก็ strong แต่สองคำนี้อยู่ในคนคนเดียวกันได้ แต่การทำให้ health มันก็คือวิธีหนึ่ง คุณไม่สามารถเล่นกล้ามแล้วกิน junk food แล้วบอกว่าตัวเองสุขภาพดีได้ เพราะถ้าเกิดตราบใดที่คุณเจาะเลือดออกมาแล้วเป็นเบาหวาน มันก็ไม่ healthy แม้คุณจะ strong ก็ตาม เห็นภาพนี้ครับ นี่ยังไม่พูดนะ เพราะว่าอย่างพวกนั้นเขาก็จะมี มันก็จะมีว่าฉีดไอ้นู่นไอ้นี่อีกยิ่งไปกันใหญ่ การฉีดฮอร์โมนบางทีก็ไม่ดีนะครับ เราก็จะเห็นตัวอย่างหลายๆอย่าง แล้วต้องพูดตรงๆว่า อย่าโลกสวยก็คือ ส่วนใหญ่พวกนักกล้าม ส่วนใหญ่ ย้ำคำนี้ก่อน <laughs> ผมไม่ได้บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ ต้องฉีด ฉีดฮอร์โมน ไม่ว่าจะ growth hormone เทสโทสเตอโรน ฉีดอินซูลิน แล้วคุณลองคิดดูฉีดพวกนี้ เพี้ยนหมดเลยครับ สมดุล แต่แรกมาด้วยการที่เขามีกล้าม แต่ถามว่า healthy ไหม เห็นภาพบางอย่างนี้ครับ healthy ไหม ไปฉีดอินซูลินอย่างเงี้ย กล้ามมันจะได้สวยๆ เพราะฉะนั้นแยกประเด็นนะครับผม อ่ะ โอเค คำถามที่ฝากไว้หมดแล้ว